อ้าวเอาเด็กออกมาจาก ออกมาจากเปได้ยังไงอะ ฮะออกมาจากเปได้ไง หนีไปละมันหนีไปละ หนีไปละ อะไรเมื่อกี้อยู่ในเปออกไปไหนแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งเร็วมาก ว้าย ว้าย <laughs> เด็กออกมาจากเปได้ไงเนี่ย จับใส่เปไปแล้วครับน้อง Fayerin ปีนลงมาจากเป แสบจริงๆ อ้าวบ้ามา เรียกแม่ละ ขึ้นเองไม่ได้ต้องให้อุ้ม อ่า เดี๋ยวอุ้มก่อน <laughs> ลงไปแล้ว เรามาดูเด็กกัน ขำใหญ่ นั่นไง นี่ไง ก็มันเล่นปีนออกมาอย่างเงี้ย <laughs> ก็ตกเลยอะเด โอ้ย โอ้มา มา มา